บันเทิงดารา ยิ่งมองยิ่งหลง น้องเมย่าลูกสาวหยาดทิพย์ฉายแววสวยตามรอยแม่ไปติดๆ เติบโตสมวัยเป็นที่รักของแฟนๆ มากมายเลยทีเดียวค่ะ สำหรับน้องเมย่ารามาวดีรัศมีรามา สาวน้อยวัยขวบเศษ ลูกสาวสุดที่รักของนักแสดงหยาดทิพย์ราชปาล โดยแม่หยาดก็จะคอยอัปเดตความน่ารักของน้องให้แฟนๆ ได้ติดตามกันในอินสตาแกรมเมย่า underscore วาย ที ตลอด และล่าสุดนะคะ แม่หยาดก็พาลูกสาวหิ้วกระเป๋าขึ้นเหนือไปเที่ยวจังหวัดเชียงราย งานนี้หนูน้อยเมย่า happy ตลอด enjoy trip มากๆ แม่หยาดทนความน่ารักลูกสาวไม่ไหวจึงแอบแชะภาพเก็บไว้ ก่อนจะนำมาโพสต์ไว้ใน ไอ จี เพื่อเก็บเป็นความทรงจำไว้ดูในวันที่ลูกโตขึ้น เอาเป็นว่าเจ้ามะเขือเทศน้อยของแม่หยาดจะน่ารักน่าหมั่นเขี้ยวขนาดไหน ก็สามารถไปติดตามชมภาพกันได้เลยนะคะ